ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บรูไนได้รับตำแหน่งประธานอาเซียนอย่างเป็นทางการ พร้อมขับเคลื่อนภายใต้หัวข้อ พวกเราให้ความสนใจ พวกเราเตรียมพร้อม พวกเรามีความเจริญรุ่งเรือง บรูไนได้ให้คำมั่นสัญญาจะประสานกับบรรดาประเทศสมาชิกและหุ้นส่วน สนทนาของอาเซียนในการปฏิบัติวิสัยทัศน์ประจำอาเซียน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และแผนโดยรวมเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ประชาคม บนสามเสาหลักได้แก่การเมือง ความมั่นคง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม สังคม บรูไนให้คำมั่นที่จะประสานต่อความคิดริเริ่ม และผลงานที่ได้บรรลุในปีประธานอาเซียน สองพันยี่สิบ ของเวียดนาม โดยเฉพาะร่างแผนการฟื้นฟูอาเซียนในทุกด้าน เพื่อผลักดันการรับมือการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างสรรค์ประชาคมอาเซียนให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น บรูไนจะเน้นถึงด้านต่างๆ เช่น การสร้างสรรค์ประชาคมที่พึ่งพาตนเอง โดยถือประชาชนเป็นศูนย์กลาง เตรียมความพร้อมและเป็นฝ่ายรุกในการปรับตัว เพื่อค้ำประกันการดำเนินงานของอาเซียน และประชาชนเข้าถึงโอกาสใหม่และฟันฝ่าอุปสรรค ใช้ประโยชน์ผ่านความคิดริเริ่มต่างๆ เพื่อส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองและความยั่งยืนในภูมิภาคด้านประชาชนชาวอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ อยากให้ประชาคมอาเซียน ผนึกพลังในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุข
อยากให้ประเทศสมาชิกอาเซียนร่วมมือกันแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ เพราะว่าจะได้กลับมาค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านได้ค่ะ
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดระบาดมากครับ ค้าขายลำบาก ตอนนี้อยากให้โรคระบาดหายครับ นักท่องเที่ยวจะได้เข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆ รายได้จะได้กลับเข้ามาใหม่
อย่างไรก็ตามหากประเทศสมาชิกอาเซียนผนึกกำลังในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งการจัดหาวัคซีนฉีดให้กับประชาชนตนเอง ควบคุมการแพร่ระบาดของแต่ละประเทศให้ได้ ประชาชนก็จะสามารถไปมาหาสู่ติดต่อค้าขายกัน ประชาคมอาเซียนจะได้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ถนอมศรีแก้วเลิศ สวทฝางรายงาน